สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ วาร์ดี้ซัลโวตาข่ายคาดการณ์นักเตะตัวจริงจิ้งจอก หลังจากจบมาสเตอร์คลาสในเกมที่แล้วของไพซันดาก้าไม่คิดว่าจะทำให้เขาได้เป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ ดาก้าถูกพาดหัวข่าวตลอดหลายวันด้วย สี่ ประตูในเกมที่เลสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะสปาร์ตักมอสโกแต่เขาน่าจะกลับมานั่งเป็นสำรองในเกมที่ออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันอาทิตย์นี้ เบรนท์ โรเจอร์ผู้จัดการทีมกล่าวว่าเขาไม่สามารถมองข้ามผลงานของดาก้าได้โดยที่เขาต้องเลือก สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงของทีมที่จะเล่นในลอนดอนตะวันตกแต่คาดว่าเจมี่วาร์ดี้และเคเรชิเอฮานาโชจะได้ลงสนามคู่กันก่อนหลังจากที่ดาวซัลโวของทีมได้พักช่วงกลางสัปดาห์ ดาก้าอาจเป็นนักเตะสำคัญในตอนนี้แต่วาร์ดี้คือดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกขณะที่เอฮานาโชมีส่วนร่วมกับ หก ประตูและแอสซิสต์ในการออกสตาร์ท ห้า เกมหลังสุดและโรเจอร์รู้ดีว่าทั้งคู่ได้ร่วมกันได้เป็นอย่างดี มีข้อสงสัยเล็กน้อยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้น หากปัญหาการบาดเจ็บที่เท้าหรือการปวดหลังของจอห์นนี่อีแวนยังไม่ดีขึ้นจะทำให้เขาพลาดการลงสนามในนัดนี้ก็จะเป็นโอกาสของยานิกเวสการ์ดที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนในตำแหน่งกองหลังตัวกลางของทีม ในขณะเดียวกันยูริติลมันถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมที่มอสโกด้วยอาการกระตุกที่หลังและน่องตึงแต่คาดว่านักเตะจะไม่เป็นไรมากและจะได้ลงบัญชาการเกมในแดนกลางของทีม ในช่วงกลางสัปดาห์ฮัมซาโชดูรีถูกส่งลงมาแทนที่ติลมันแต่ไม่สามารถช่วยเหลือทีมได้มากนักอาจเป็นไปได้ว่าเคนนันดิวเบอรี่ฮอลจะได้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่าที่จะทำหน้าที่ลงมาเปลี่ยนเกมแทนดาวเตะชาวเบลเยียม ดานิเอลอาบาตี้ช็อกราซูยินชูริคาโดเปร่าบูบาการิซูมาเร่และเจมส์แมดิสันต่างก็พร้อมรักษาตำแหน่งตัวจริงภายในทีม รายชื่อ สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทีมเลสเตอร์ซิตี้จะลงสนามด้วยระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ผู้รักษาประตูเป็นแคปเปอร์ชไมเคิล สามเซนเตอร์แบ็กประกอบไปด้วยดานิเอลอามาตี้จอห์นนี่อีแวนและช็อกราซูยุนชูฟูลแบ็กฝั่งขวาเป็นริคาโดเปร่าฝั่งซ้ายติโมธีกัสตานมิดฟิลด์คู่กลางยูริติมันได้ร่วมกับบูบาการีซูมาเร่มิดฟิลด์ตัวรุกเจมส์แมดิสันโดยมีเคเรชิเอฮานาโชและเจมี่วาร์ดี้ลงราตข่าย นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการคาดการณ์ สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงของทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่จะออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดซึ่งนักเตะตัวหลักของทีมต่างฟิตพร้อมลงสนามในวันนี้ ผีแดงเร่งโฟฟาน่าเสริมแนวรับ กองหลังเลสเตอร์ซิตี้รายนี้ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักแต่มีกำหนดฟื้นตัวในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าท่ามกลางความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเวสลีย์โฟฟาน่าประกันหลังของเลสเตอร์ซิตี้ตามรายงานจากสื่อจากฝรั่งเศส นักเตะวัย ยี่สิบ ปีตกเป็นข่าวว่าจะย้ายไปนิวคาสเซิลและตอนนี้ปีศาจแดงก็เข้ามาร่วมวงล่านักเตะรายนี้แล้ว จากรายงานของสื่อจากฝรั่งเศสซึ่งอ้างโดยเดอะซันและ บี บี ซี Sport โฟฟาน่าเป็นนักเตะที่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก โดยได้รายงานว่าจากข้อมูลของเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แสดงท่าทีจริงจังกับนักเตะรายนี้ ซึ่งกลายเป็นเป้าหมายหลักของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิที่แล้ว ดังนั้นข้อเสนอจากทีมปีศาจแดงจึงน่าจะได้รับการพิจารณาด้วย หากนิวคาสเซิลตัดสินใจเปิดโต๊ะเจรจาอย่างจริงจังในตลาดซื้อขายนักเตะฤดูหนาว โฟฟาน่าไม่ได้ลงเล่นเลยตั้งแต่ขาหักและเอ็นข้อเท้าเสีย ระหว่างเกมปรีซีซั่นที่เลสเตอร์ซิตี้เอาชนะบียาร์เรอัลที่คิงพาวเวอร์สเตเดียมเมื่อต้นเดือนสิงหาคม ฤดูกาลที่แล้วนักเตะดาวรุ่งรายนี้ลงเล่นไปถึง สามสิบแปด นัดในทุกรายการให้กับเลสเตอร์ และเขาถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกในช่วงเวลานั้น โรเจอร์กล่าวหลังจากโฟฟาน่าได้รับบาดเจ็บไม่นานว่า เขาทำได้ดีมาก เขากำลังจะกลับมาร่วมทีม และเขามีสปิริตที่ดี มันน่าผิดหวังอย่างมากสำหรับโฟฟาน่าและสำหรับเรา แต่เขาได้รับการผ่าตัดและมันก็เป็นไปด้วยดี ตอนนี้มันเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเขาเท่านั้น เราหวังว่าจะได้พบเขาอีกไม่กี่วันเมื่อเขาสามารถกลับเข้ามาร่วมทีมได้ อาการบาดเจ็บเหล่านี้อาจอยู่ระหว่าง สี่ถึงแปด เดือน ดังนั้นเราจะต้องรอดูกันต่อไป แต่ก็มีการฟื้นตัวที่เร็วมาก นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเวสลีย์ โฟฟาน่าที่ทีมปีศาจแดงได้ให้ความสนใจที่จะดึงนักเตะดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทีม แม้นักเตะเองจะยังอยู่ในช่วงรักษาอาการบาดเจ็บก็ตาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้เบนด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ สวัสดีครับ
흘렸었던 눈물이.